คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งบอกเลยว่าเขาเป็นปรมาจารย์โยคะซึ่งเขาเป็นเจ้าของรายการที่เรียกว่าเป็นรายการออนไลน์บ้านเดียวกันกับรายการตีสิบเดย์ของเราด้วยนะคะขอเชิญพบกับนะคะครูหนูชมชื่นสิทธิเวชนะคะสวัสดีครูหนูด้วยค่
ค่ะ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสั
บสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ผมนี่ติดตามเป็นประจำปู
ค่ะ
อืม
เสือรอใช่ไหม
อ่
ใช่รายการปูเสือร
โอ้โห
า
แล้วลูกค้ามานะ
อ
สั่งส้มตำสั่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
หายใจออกเอาศีรษะคอเนี่ยต้านกับมือเลย ให้รู้สึกฝืน หายใจเข้าก่อน หายใจออกค่อยๆกดศีรษะลงค่ะ ค่อยยกสะโพกขึ้น
นี่เราก็เชิญครูหนูมาเพื่อให้มาช่วยฝึกโยคะพี่กอล์ฟใน
อืมอืมอืม
ค่ะ
ช่วงที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ใช่
ครับ
แล้วบอกเลยว่าครูหนูเนี่ยนะคะมีประสบการณ์การสอนโยคะกว่า สี่สิบ ปี
โอ้
อืม
ก็เป็นสูงวัยนะคะเป็นรุ่น
โห อืม
เป็นรุ่นสูงวัย
โอ้โ
แล้วก็เห็น
ค่ะ
ห
ว่าแบบมีคนดังเยอะมากเลยหลายๆคนที่เรียนกับครูด้วย
ค่ะปัจจุบันก็ยังต้องสอนคุณหน่อยบุษกรอยู่
อ๋อ
โอ้จนตอนนี้พี่
อ่า
หน่อย
หน่อยเก่งมาก
ใช่ที่เป็นอดีตก็จะมีคุณเคน
อ๋อเคนด้วย
นะฮะ ห้าพี่ป๊อต
ป๊อตโมเดิร์น
พี่ปอยโมเดิร์น
ป๊อตโมเดิร์น
ด็อก
ด็อก
ด็อกใช่ไหมโอ้มีแต่โอ้โห
อ๋อเอาอันอันอันนั้นอันนั้นสายโยคะเลย
ค่ะตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
นะคะ ก็มีอีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะคือตัวในสไตล์การสอนของครูอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบโยคะดั้งเดิมก็คือว่าต้องเหยียดและยืด
อ
อ๋
อ่าไปืตามลม
ม
อ
หายใจ
อ่าฮะ
อ่าไม่มีกระแทกกระทันแล้วก็จะดูตาม
อ่า
character และดูตามข้อจำกัดร่างกายของแต่ละคน
อ๋อ
เช่น
โอ
สมมติว่าอ่ะวันนี้ต้องมาดูแลคุณคุณคุณก๊อฟ
้
ครับ
อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วคุณก๊อฟเพิ่งจะไปทำศัลยกรรมหน้ามา
ใช
ครับ
่
แล้วคุณหมอก็บอกว่าระหว่างนี้อย่าออกกำลังหักโหม
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงเมื่อกี้ก็ถามว่าคุณหมออนุญาตให้ก้มศีรษะลงไหมคะ
ใช่
อ่า
ไม่เขาเขายังไม่ให้
ไม่
หมอบอกไม่ให้ทำอะไรละ
ก้ม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเตรียมมาคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงว่า
อ๋อ
ไม่ให้กระเทือนกับปัญหาข้อจำกัดอันนั้น ก็คือเราต้องคุยกันก่อนนะคะว่ามีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นครูจะได้ดูแลถูก
อืม
ในสไตล์การสอนถ้าเรียกง่ายๆของครูคือ tailor made
เอา tailor-made ตามที่อยากจะได้เลย
ค่ะดู
ครูหนูจะสามารถสอนอะไรได้ไหมคะหนักใจไหมคะเนี่ยเห็นลูกศิษย์คนนี้
ค่ะ
แหม
คือคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบชอบสอนนักเรียนผู้ชายอะค่ะเพราะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
ว่าไม่เรื่องมาก
อ๋อโอ
เห็นไหมไม่จริงหร้อกครูอาจจะชินชินจากเคนหรือเปล่าพอเคนมาเรียนก็เราก็เพลินอย่างนี้
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือความหล่อมันก็เป็นปฐมอยู่แล้วนะคะ
เปล่า นั่นไงเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้น่ามาเรียนเห็นไหมเพราะว่า
ใจพูดจริงๆ ใช
เออ
ครูไม่เค่รียดสนุกสนาน
อารมณ์ดี
ค่ะเป็นคนจริง
เฮฮา
วันนี้ก็คือเอ่ออยากจะเตรียมสักสามท่านะ
ครับ
ครับ
คะเพื่อเป็นให้ของขวัญท่านผู้ชมด้วยว่าเออทำแบบคุณก๊อฟแล้วโอเคนะ
อ่าโอเค
ครับ
นะคะลองนั่งดูสิคะนั่งขัดสมาธิดูก่อน
อืม
นั่นคือสมาธิ
ผมบอกเลยเรื่องออกกำลังกายนี่ไม่ต้องพูดกับผม
ค่ะ
คือเก่งมากโอ๊ยโอ๊ย
พอดูท่านั่งแล้วนะคะโอ้โหหลังไม่ยืดเลยคุณก๊อฟขาเอาเอาเอาบล็อกนั่นมาลองมาแล้วก็จะทำให้สบายขึ้นตัวสูงขึ้นด้วยหล่อขึ้นอีกนิดนึง
ฮะ อ๋อเออดีดี
โอเคค่ะและเอานิ้วมือประสานกันแบบนี้
ครับ
แบบนี้นะฮะ
หันฝ่ามือออกนะคะหายใจเข้ายกแขนขึ้นอ่ะยกขึ้นเหนือศีรษะเลยแล้วมองไปข้างหน้าตรงๆนะโอเคออกแรงดึงแขนยืดกระดูกสันหลังและดันนิ้วมือขึ้นเพดานค่ะแบบนี้แล้วมองไปข้างหน้าด้วยค่ะ
โอ้โห
โอเค ระหว่างนี้หายใจนะคะหนึ่ง
โอ้ต้องหายใจเหรอไม่รู้
สองหายใจค่ะสาม สี่ ห้าอ่ะแล้วก็ลงผ่อนลมหายใจออกลดลง
โอ้ตรงนี้ช่วยอะไรฮะ
อ๋อ
อันนี้
ช่วย
เวลาที่ยกแขนและดึงกระดูกสันหลังขึ้นเนี่ย
ครับ
ที่นั่งหดนั่งงอนอนหดนอนงอกันเราดึงกระดูกสันหลังขึ้นบ้าง
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะป้องกันหมอนรองกระดูกทับเส้นด้วย
อ๋อ
พอยกแขนละค้างท่าขณะนั้นเนี่ยปอดขยายตัวเพราะฉะนั้นถุงลมในปอดมันก็จะได้อากาศถ้าอยู่ในที่อากาศถ่ายเทดีเนี่ยถุงลมในปอดแข็งแรง
อ๋อ ครับ
หน้าสดไงคะ
อ๋ออื
ใช่ไหมอ่า โอเคเอาตอนนี้นั่ง
ม ครับ
นั่งค่ะนั่งแล้วยืดขาไปด้านหน้า
อ่ะ นั่งแล้วยืดขาไปด้านหน้า
อ่ะยืดขาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้อีกท่าหนึ่ง
โอเคนะใช้กำลังท้องนะคะ ยกขึ้นยกขึ้นค่ะยกขึ้นอ่ะยกเลยค่ะ
ครับผม
หายใจค่ะอย่าให้โดนมือครูนะท่านี้ถ้าเผื่อในภาษาโยคะเรียกว่าวัชโรลิมันจะ
อันนี้จะลำบากกว่าอีกอันหนึ่ง อืม
อืม
เป็นสายฟ้า
อันนี้ลดพุงได้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ก็คือสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงแต่ในขณะเดียวกันมีผลพลอยได้คือขจัดไขมันออกทุกคนต้องรู้จักแพลงใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นในในการฝึกโยคะก็มีแพลงเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเทคนิคของโยคะเขาก็จะให้เรานั่งแบบนี้และโน้มตัวไปข้างหน้าวางข้อศอกลงค่ะลากไปเลยแล้วก้นอย่าโยกเหยียบเลยค่ะเอาเท้าเหยียบพื้นแน่นๆตั้งโอเค
ครับ นะ จะนั่งหลัง โอเค
โอ้
วางเท้าลงเนาะ
อุ้ยมันยากเหอะ
อ่าแล้วก็เลื่อนก้นมาทับส้นเท้าอ้าว
โอ้ โอ้
เลื่อนก้น
เท้า
คว่ำตัวไปอย่างนี้ค่ะอ่าคว่ำตัว
เออยืด
อ่า
แดงขาคว่ำตัวอ้าว
โอ้
หายใจเข้าออกค่ะ
ครับ
เข้าออกหนึ่งอ่าคือพยายามคุณอยากให้ให้ได้มันเป็นเส้นตรงจริงๆแล้วนะคะมันต้องเป็นเส้นตรงแบบนี้
อ่า
อ่าฮะ
ตัวนี้ ตัวนี้
ครูทำดูสบายม
ตัวนี้
เออ
าก
คืออย่าแอนท้องคุณนายอย่าแอนท้องไม่งั้นเดี๋ยวหลังเจ็บเดี๋ยวเป็นหมอนรองกระดูกนะคะแบบนี้เราใช้ปลายศอกกับสันเท้าเนี่ย
อ่า
พยุงร่างกายเราเท่านั้นเอง
ครับ
ค้างเอาไว้สิบวินาทีค่ะ
สิบวิแล้วก็นี่
แล้วก็ค่อยๆเหยียดนี้มา
ยืด
อ๋อ
คลายด้วยตัวนี้ แล้วก็กลับขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้
คอ
แกนกลางของลำตัว
โซ่
อ่าฮะ
นะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องในโยคะเนี่ยเขาให้มีการเมื่อเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยเพื่อที่จะคลายแล้วเราก็จะได้ทำอะไรให้สบายอ่านอน
อ๋อ ขั้นตอน
อ๋ออ๋อต้องปิดด้วยต้องปิด
ค่ะนอนสักนิดนึงเนาะ
มีขั้นตอน
ด้วย
อ่านอนสักนิดนึงแต่นี้ก็ไม่เกี่ยวกับใบหน้าอีกให้ทำอันนี้ก่อนงอเข่าข้างซ้ายแดนงอเข่าข้างซ้ายขึ้นก็ขา
ครับ
งอ
อ่าแล้วเอาเท้าซ้ายวางบนหัวเข่าข้างขวา
ครับ
โอเคนะ
เท้าซ้ายวางหัวเข่าข้างขวา
อ่าโอเคเอามือขวามา
อือฮึ
ประคองหัวเข่าด้านซ้ายอ่
มือขวา ครับ
อือฮึ
าแล้วก็กางแขนซ้ายออกขนานกับไหล่
อ๋อ ยืดอย่างเงี้ยเหรอ
นะ หายใจเข้าตอนนี้เข้าลึกๆอย่าลืมลมหายใจหายใจออกไขว้หัวเข่าไปทางขวาแต่หันหน้า
ไม่อยากหายใจออกเลย
แต่หันหน้าไปทางซ้ายค่ะเอาหันหน้าไปทางซ้ายด้วย
โอ
อ๋อ
้
นั่น
ดัดหลังใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้อ่ะหายใจไปหนึ่งหายใจไปคุณก๊อฟสองหายใจออกยืดออกคุณแอนยืดออกเอออ่ะสลับขา
ยืดออก
โอ้
ขวาละขวาขวาขวาหายใจออกไขว้ไปทางซ้ายแต่หันไปมองขวารู้สึกที่เอวไหม
ย ครับผม
อ่าหายใจค่ะหนึ่งดีมากสอง สามอ่าดีค่ะหายใจออกคลายโอเค อ้าวตอนนี้ให้เปิดเท้าห่างจากกันพอสมควรแล้วก็เอาแขนสองข้างวางไว้ข้างลำตัวให้พิจารณาตัวเอง ก่อนจะตายต้องทำยังไง
โอ้โห
อ่าพิจารณา
อะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ก่อนจะตายอะคะก็คือว่าสุดท้ายเขาเรียกท่าศพ
หมอ
อ๋อท่าศพ
อ
อ่าพิจารณาแล้วก็คลายตัวเองค่ะดูตั้งแต่ศีรษะไล่ไปเรื่อยเลยคลายทุกส่วนที่มันยังตึงอยู่ขยับได้นะแล้วก็คลายขยับคลายขยับคลายไปจนถึงปลายเท้าแล้วเขาบอกว่าให้เราอยู่ในท่านี้เนี่ยด้วยลมหายใจของเราที่ลึกยาวและแผ่วเบาแต่ไม่ใช่นอนหลับนะนอน
ืม
อืม
กำหนดลมหายใจและผ่อนคลาย
ต้องลองพิสูจน์นะคะว่าหลับหรือยัง
แล้วครูอยากถามว่าตรงเนี้ยคุณก๊อฟกับคุณแอนรู้สึกยังไงโอเคไหมคะ
เป็นไงบ้างหลังฝึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ผ่อนคลาย
เอ่อคำว่านั่งสมาธิในพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้กำหนดว่าต้องนั่งอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
นอน
อืม
ใช่
ก็ได้ใช่ไหม
นอนได้ยืนสงบได้อะไรก็ได้ที่คุณอยู่นิ่งๆเออดี
ใช่ ค่ะ แสดงว่าคุณก๊อฟเนี่ยมีพื้นฐานจิตที่ดี
เกตนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจฝึกโยคะนะคะ จริงๆการฝึกโยคะเนี่ยมันก็ช่วยแก้การเจ็บปวดต่างๆด้วยนะ แล้วก็ได้ข้อคิดการใช้ชีวิตต่างๆ
ค่ะ
เวลาที่เรามีสมาธิด้วยก็ติดตามรายการของคุณครูได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
รายการปูเสื่อรอ
ครับ
ปูเสื่อรอซึ่งมีทุกวันพฤหัส
พฤหัส
อืม
เวลาห้าโมงเย็นแล้วก็บอกได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในรายการนั้นนะคะอาจจะกระทบใจของคนบางคนที่โอเคมีปัญหาร่างกายแต่
อืม
ครับ
ว่าไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าเผื่อดูรายการนี้แล้วอาจจะประทับใจและลองฝึกดูก็ได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องแสวงหาครูก็ได้
อ่า ครับ
แต่ในโอกาสที่บาง episode ที่ยากก็อยากจะให้นั่งและศึกษาเอาและพิจารณาว่าควรจะเรียนที่ไหนเท่านั้นพอค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆมีคุณหมอสมดุลอีกคนนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอสมดุลเนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอนาโตมีของโยคะ
ครับ
โอ
ซึ่งจะมา
้
มาอธิบายให้ฟังว่าในท่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับสรีรวิทยาของเราอย่างไร
อื ม
ทำแล้วจ้องไม่เกิดอันตราย
เลยก็ได้นะ
เข้าไปใน YouTube ค่ะ Channel ของ twenty twenty Entertainment อย่างที่คุณหนูบอกนะคะ ก็คือทุกวันพฤหัส
ค่ะ
ห้าโมงเย็นกับปูเสือ
ค่ะ
ใช่ฮะ
รอเดาว่าชีวิตทุกวันนี้มันเป็นชีวิตที่ว่องไวมากเลยเนาะเรา
ใช่
ใช่ค่ะ
ยุ่งกันตลอดเวลา ถ้ามีเวลาแบบมานั่งดูรายการแล้วก็ทำตามไปด้วย
ค่ะ
น่าจะช่วยเรื่องของการแบบความเครียดอะไรต่างๆได้ดี
ดีดีเลยล่ะดีเลยล่ะ
แต่ถ้าเครียดเรื่องเส้นผมล่ะคะพี่
อ้าว จี แปดแปด เลยครับ
โอ้
อ่า
ยยังไงฮะ
จีแปดแปด
ทำยังไงคะ
hair serum เลยครับ
แล้วก็แก้ข่าวเลยนะที่
โอ้ยวันนี้เลยได้ได้ความรู้เพิ่มค่ะ
ใช่ที่บอกว่าไปทำไปปลูกผมอะไรไม่จริงทุกคน
ครับ ไม่จริงก็บอกไปแล้วว่าไป
บอกไป
รู้
หามา
แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรมายืนยันได้เอาไปล้านหนึ่ง แต่ถ้าเกิดยืนยันไม่ได้ผมก็จะแจ้งความเท่านั้นเองอืม
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
แล้ว
นะคะ
ยินดีครับ
ขอขอบคุณอาจารย์
คุณ
ค่ะขอบคุณ
หนู
ครูหนู
ค่ะ
ด้วยโอ้
ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โหเดี๋ยวเจอกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายสามช่องสามกดเลขสามสิบสามนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
นะค
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
ขอ
ะ
ขอบคุณ
บคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ